สวัสดีครับ สุขสมชาติพันไม้นะครับผม วันนี้มีคำถามจากทางบ้านถามเว็บมาว่านะครับ อยากจะปลูกทุเรียนให้ได้แบบนี้นะครับ ควรปลูกฤดูไหนดีนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยอยากจะแนะนำเลยก็คือปลูกฤดูฝนเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราปลูกฤดูฝน เราไม่ต้องรดน้ำครับ โอเคหยอกหยอกครับผม จริงๆแล้วเนี่ยเราก็ปลูกได้ทุกฤดูเลยนะ แต่ว่าการที่จะปลูกฤดูฝนเนี่ยคือหนึ่งมันก็ทำให้ทุเรียนเนี่ยมันมันโตเร็วนะครับผมเพราะว่า ปัจจัยสภาพอากาศนะมันมันเป็นมันเอื้ออำนวยนะครับผม ยิ่งเป็นภาคใต้เนี่ยฝนตกหนักมากเลยนะครับฝนแปดแดดสี่ นะส่วนภาคอื่นเนาะก็อยากจะให้ปลูกช่วงฤดูฝนนะครับผมถ้าปลูกฤดูแล้ง นะพี่ๆก็ต้องมี น้ำนะครับผมที่เพียงพอนะเพราะว่าบางทีทุเรียนเนี่ยเขาต้องการน้ำมากเลยนะ คือสำคัญคือพอต้องการน้ำเนี่ยน้ำมันจะเข้าไปในระบบรากนะครับผมเข้าไปแล้วก็ไปช่วย ให้ เขาเรียกอะไรมีเป็นทางเดินอาหารอ่ะอืม และสำคัญคือ พอมีแสงแดดนะครับผม ใบมันก็จะสังเคราะห์แสงนะครับ สวยงามเห็นไหม เพราะฉะนั้นก็คือ ปลูกไปเลยครับฤดูฝนนะ ปลูกไปเต็มที่นะครับผม นี่เห็นไหมมันจะแตกยอดสวยงามนะครับผมนี่เห็นไหม นี่ นี่ทุเรียนหมอนทองนะอายุประมาณหนึ่งถึงหนึ่งปีกับอีก อ่าสิบเอ็ดเดือน นะอยากแนะนำเลยปลูกไปเลยครับ ฤดูฝน นี่ไว้ก็ปลูกฤดูฝนเหมือนกันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบต้นนะ แต่ว่าพอถึงช่วงฤดูแล้งนะเราก็รดน้ำอย่างที่โชคดีของเวฟอะมันมี เอ้าไอชิบหาย โอเคครับเวฟฟิปกล้องแป๊บหนึ่งนะฮะอันนี้ก็คือ ปลูกได้เลยครับผมฤดูฝน จะปลูกกี่ต้นร้อยต้นพันต้นนะแต่ถ้ามีฝนตกนี่ก็คือดีมากเลยนะแต่ก็ต้องระวังเรื่องโคลนนะครับผม เรื่องโคลนนี่ก็คืออย่าให้โคลนชื้นโคลนแฉะนะครับน้ำขัง ต้องระวังเลยนะฤดูฝนคือถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นมาโอกาสที่จะทำให้เกิดโรครากเน่าโคนเน่าเนี่ยมันเยอะมากเพราะว่าพื้นดินของเราเนี่ยมันมีเชื้อเชื้อราอยู่แล้วครับ คือถ้าเกิดมัน มันมันทำให้ โคลนมันเน่าเนี่ย ราก โรคของมันก็จะขึ้นมาที่ท่อท่อน้ำของทุเรียนเนาะ เนี่ยท่อน้ำก็จะอยู่อยู่ด้านในเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องศึกษาให้ดีนะครับผม <coughs> คือถามปลูก <coughs> ถามปลูกฤดูอื่นได้ไหมก็ปลูกได้ครับผมฤดูแล้ง ปลูกได้เลยนะแต่ว่าน้ำก็ต้องถึงนะ ถ้าเกิดน้ำไม่ถึงนี่ก็คือ โอกาสที่ทุเรียนมันเหี่ยวเฉาเนี่ยมันมีสูงมากเลยนะ เนี่ยเดี๋ยวพาไปดูอ๋อนี่ที่คนงาน แกวกโคนเดี๋ยวเดี๋ยวต้นนี้ดีกว่า เนี่ยครับ ก็ต้องแบบพยายามทำความสะอาดโคน เช็คดูนะครับผมว่า บริเวณโคนเนี่ยมันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่านะครับผมเพราะว่า สิ่งสำคัญเลยนะพวกเชื้อราอะไรเนี่ยมันมันมีเยอะมากเลยนะครับผม เราก็ต้องศึกษาให้ดีนะครับ อันนี้เดี๋ยวหัวข้อ หัวข้อโคกเดี๋ยวค่อยมาพูดอีกทีเนาะอันนี้มาบอกคร่าวๆก่อนว่า จะปลูกทุเรียนทั้งทีเนี่ยควรปลูกฤดูไหนนะฤดูฝนเลยพี่น้อง นี่ครับ ปลูกฤดูฝน มันดีอย่างหนึ่งก็คือ เราไม่ต้อง รดน้ำนะแต่ก็ต้องหมั่นดูแลโคนให้ดีนะเพราะถ้าเกิด เพราะถ้าเกิดมีโรคข้างล่างนะโอกาสที่จะทำให้เกิด โรครากเน่าโคนเน่าไฟท็อปมีสูงมาก นะ นี่ แตกยอดสวยงามครับ ก็คลิปนี้ก็มาแป๊บเดียวเนาะประมาณนี้เดี๋ยวผม เดี๋ยวไปทำงานอีก นะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม สำหรับใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับทุเรียนนะครับ อยากจะปรึกษาอยากจะขอคำแนะนำทางเราก็ยินดีเลยนะครับผมสามารถแอดไลน์แอดสุขสมชาติหรือว่าจะทักมาที่เพจ Facebook ก็ได้นะครับผม Facebook สุขสมชาติพันไม้เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวทิ้งไว้ทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเนาะ ส่วนถ้าใคร สนใจอยากจะ ปลูกทุเรียนนะครับแล้วยังไม่ได้ปลูกทีนะครับผมทางเราก็มี ต้นทุเรียน เออจำหน่ายต้นทุเรียนนะครับผมอันนี้เป็นแปลงพ่อของผมนะ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวค่อยพาเขาไปเที่ยวเนาะ ก็คือถ้าใครสนใจต้นทุเรียนนะก็แอดไลน์มาได้นะแอดสุขสมชาติพันไม้นะครับผม โอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ขอให้สนุกกับการปลูกทุเรียนครับ